อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ
ถ้าคุณคิดว่าวัยรุ่นเป็นวัยที่มีแต่ความสดใส
รู้ฉันเองมันยังไม่ใช่
คุณคิดผิด
อะไรวะไหนเมื่อกี้บอกมีไง
มีดิพี่มีลม
อุ้ยอารมณ์ฉันก็มีแต่ถ้าไม่มีถุงยางก็อดเว้ย
เพราะวัยรุ่นยังเต็มไปด้วยหลากหลายอารมณ์ที่พลุ่งพล่าน
คิดจะท้าทายครูอย่างนั้นเหรอ
ครับ
หน้าด้าน
ขอลองสูบหน่อยดิ
ไม่ต้องถ่าย
พบพีช พชร แพตตี้ ปันปัน และเหล่านักแสดงวัยรุ่นชั้นนำอีกมากมาย ใน Hormones วัยว้าวุ่น ละครซีรีส์เรื่องใหม่จาก GTH และ Nadao bangkok
แม่ ทำไมกลับมา แม่นี่ไผ่เพื่อนหนูที่โรงเรียนเป็นตุ๊ด
สวัสดีค่ะ
เริ่ม สิบแปด พฤษภาคมนี้ทางช่องวัน สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ Honda